นี้นะคะบูมจะมาเปิดบ้านครั้งแรกค่ะหลังจากที่ตกแต่งไปอ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละไปดูซิว่ามันจะแตกต่างแค่ไหนระหว่างแบบบ้านตอนที่แบบตอนแรกที่บูมซื้อมาคือจะโล่งเลยนะคะเป็นบ้านเปล่าๆเนาะตอนนี้ก็คือแต่งเรียบร้อยละไปไปดูข้างในกันดีกว่าจ้า นี่ค่ะ ก่อนที่เราจะพาทัวร์บ้านนะคะเราต้องขออนุญาตเจ้าของบ้านก่อนค่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตนะคะคุณท่านเดี๋ยวต้องให้เจ้าของบ้านนะคะพาทัวร์บ้านตรงนี้ก่อนยืดเส้นยืดสายก่อนนี่ให้เจ้าของบ้านทั้งสองนะคะเป็นคนแนะนำบ้านนะคะตอนแรกอะที่บุมเข้ามาเลยทุกคนเห็นปะว่าจะแบบโล่งเลยนะคะจะโล่งเลยเป็นบ้านเปล่าเลยนะคะก็คืออันนี้ก็คือจะแต่งแบบแต่งตามสไตล์ตัวเองที่ตัวเองชอบนะคะและสิ่งที่บุมชอบมากๆนะคะนี่โซนแรกโซนแรกของบุมเนี่ยจะเป็นโซนตรงนี้คือว่ามันจะเป็นห้องโถงใหญ่ตรงนี้ก็เลยจะสำคัญมากแล้วก็เหมือนเป็นโซนนั่งเล่นอ่ะเวลาที่ใครมาบ้านเราหรือว่าแขกมาที่บ้านเนี้ยก็คือต้องอยู่โซนนี้ก่อนนะคะแล้วก็จะเป็นโซนทีวีด้วยอะไรอย่างเงี้ยก็คือตรงนี้ก็คือจะสำคัญมากๆเลยนะคะและที่สำคัญทุกคนปะนี่ดูที่ตรงนี้นี่ตรงนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นจุดไคลแม็กซ์เพราะว่าก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้านี้จะเป็นแบบโล่งเลยนะคะแต่ว่าบูมทำฉากกั้นขึ้นมาแบบนี้นะคะตรงนี้เดี๋ยวบูมจะมีเป็นวางพ่อพระพิฆเนศนะคะแต่ว่าตอนนี้ก็คือยังไม่ได้บูชาพ่อมานะคะก็คือตรงนี้จะเอาเป็นโซนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะแบบเปิดประตูบ้านมาเลยนะคะก็ได้ไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะตรงนี้ก็คือว่าอันนี้คือว่าออกแบบมาได้แบบได้สวยมากๆนะคะตอนที่บูมทำบ้านเนาะคือเราก็ซื้อบ้านมาได้ประมาณแบบว่าสี่เดือนห้าเดือนแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ยังหาช่างอ่ะค่อนข้างที่จะยากช่าง built-in อะไรเงี้ยบูมก็ดูหลายเจ้ามากๆเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบวัสดุแต่สุดท้ายนะคะบูมจบที่ SB Built-in ค่ะเพราะว่า SB Built-in นะทุกคนรู้ป่ะว่าตอนที่บูมปรึกษาเขาเนี่ยเขาแบบน่ารักมากๆเลยเขามีทีมงานบริการนะที่เกี่ยวกับแบบว่า SB Built-in เลยอะไรอย่างเงี้ยโซนนี้ก็คือเป็นโซนกินข้าวเนาะ SB Built-in เนี่ยอย่างที่บูมบอกว่าตอนที่เขามาวัดพื้นที่บ้านเนี่ยเขาก็จะถามบูมเลยว่าอยากได้แบบไหนอยากได้ยังไงและเขาก็ออกแบบมาในรูปแบบที่บูมต้องการเหมือนตรงนี้บาร์ตรงนี้ก็คือบูมใช้เป็นทาง เอส บี นะคะตรงนี้บูมก็ใช้เป็น SB Built-in นะคะก็คือว่าเขาจะมีทีมงานนะคะเข้ามาวัดพื้นที่ของบ้านเราเออวัดพื้นที่ของบ้านเราพอวัดพื้นที่ของบ้านเราเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะมีทีมออกแบบ สาม ดี ออกแบบตามขนาดพื้นที่จริงบ้านเราเนี่ยพื้นที่เท่าไหร่เหมาะยังไงอะไรยังไงแล้วก็ที่สำคัญที่ไม่ต้องรู้เลยคือด้วยความที่เป็น SB Built-in นะคะไม่ต้องกลัว ช่างจะหนีงานค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่บูมกลัวที่สุด เพราะว่าเพื่อนบูมหลายคนมาก ทั้งเพื่อนทั้งพี่ทั้งน้องหลายคนมาก เจอผู้รับเหมาหนีงาน เบิกเงินแล้วหนีงานทำไม่เสร็จนะคะ บอกเลยว่า SB Built in ไม่มีปัญหาเรื่องนี้แน่นอนค่ะ นอกจากจะโซนข้างล่างแล้วนะคะ อีกห้องหนึ่งที่บูมชอบมากๆเลย คือห้องแต่งตัว นี่ทุกคนดู ห้องแต่งตัวนี้ก็ built in โดยนะคะ SB Built in นะ วัสดุของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแรงเลยนะ และอันเนี้ยทาง เอส บี เนี่ยเขามาวัดพื้นที่ขนาดจริงก่อนนะคะ และเขาไม่ได้มีให้เราเลือกแค่แบบเดียวนะ เขามีหลายแบบมาก และที่สำคัญเนี่ยทุกตู้เนี่ยบูมจะเป็นคนเลือกเองนะคะบูมจะเป็นคนเลือกเองนี่ แบบนี้นี่คืออันเนี้ยบูมก็จะเอาแบบว่าอะไรที่เราได้ใช้งานจริงๆ เขาก็จะมีออกแบบให้ว่า เอ้ย ต้องการแบบไหน ต้องการตู้โชว์เนี่ยกี่ตู้ ต้องการตู้แขวนผ้ากี่ตู้ ต้องการกระจกกี่บาน เอส บี จัดให้ได้หมดเลยค่ะ นี่อีกหนึ่งห้อง ห้องนี้ก็เป็นห้องที่สำคัญมากๆค่ะ เพราะว่าเป็นห้องนอนของบูมเองนะคะ ทุกคนรู้ป่าวว่าตอนที่บูมทำทำห้องเนี้ยก็จะมีปัญหาหน่อย มีปัญหาเรื่องแบบว่าเตียงเนี่ยไม่ตรงกับตัวคอนโซลตรงนี้ แล้วบูมก็บอกให้พี่คะเออหนูปรึกษาหน่อยจะแก้ยังไงได้บ้าง พี่เขาก็ส่งทีมงานมาแก้ให้เลยค่ะนะคะ ตรงเนี้ยเราสามารถเลือกได้ทุกอย่างเลยนะว่าเราอะสะดวกแบบไหนใช้งานจริงแบบไหน เพราะว่าบูมอะเคยมีปัญหาบ้านเก่า บ้านเก่าของบูมเนี่ยจะเป็น feeling ที่เหมือนแต่งเยอะๆ แน่นๆแน่นๆแน่นๆสุดท้ายใช้งานไม่ได้จริง บ้านหลังนี้บูมก็เลยน้อยไปก่อน ถ้าจะซื้ออะไรเพิ่มเดี๋ยวค่อยเติมเอานะคะ ห้องเนี้ยก็เป็นห้องที่บูมบอกว่าบูมซีเรียสหน่อยเพราะว่าเป็นห้องพักนะจ๊ะห้องพักนี่อันนี้ก็คือวัดขนาด ขนาดจริงเลยนะคะ วัดขนาดจริงแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าใช้งานได้จริงหมดเลยทุกคนก็คือเป็นตุงเป็นตู้สามารถเก็บเทียนได้นี่ก็คือสามารถใช้งานได้จริงทุกแบบบูมชอบตรงพนักงานตอน consult เราอะตอนให้คำปรึกษาเราอะคือน่ารักมาก คือน่ารักมากว่าอะไรที่ไม่จำเป็นอะก็บอกบูมว่าเออน้องบูมไม่จำเป็นนะ ถ้าไม่จำเป็นอ่ะก็ไม่ต้องซื้ออะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่จำเป็นตรงเนี้ยมันลดราคาได้ ตรงเนี้ย อ่ามีโปรโมชั่นเขาน่ารักมาก และอีกอย่างหนึ่งทุกคนเชื่อป่ะว่า built-in เนี่ยมันเป็นอะไรที่ถ้าสมมติเราใช้เจ้าที่เขาออกแบบมาให้เราแล้วไม่ได้เห็นวัสดุเนี่ยมันจะเป็นปัญหาอีกนะ แต่ทางเอ่อ SB Built-in เนี่ยเขามีวัสดุให้เราจับเลยนะคะ หมายถึงว่าเขามีวัสดุให้บูมจับตั้งแต่วันแรกเลยนะว่า ถ้าสมมติบูมเอาตู้ตรงนี้เตียงแบบนี้เขาพาบูมเดินไปเลย แล้วก็วัสดุจะเป็นแบบนี้นะ ถ้าเราพอใจก็คือเอาตามที่เราพอใจเลย เพราะฉะนั้นอย่างที่บูมบอกว่าใครที่กลัวช่างหนีงาน ใครที่กังวลว่าจะไม่ตรงปกนะคะ บอกเลยค่ะว่าจบที่ เอส บี จริงๆ เพราะว่าทั้งหลังของบูมเนี่ยคือ เอส บี หมดเลยนะคะ เอส บี Built in หมดเลยนะคะนนดูสภาพอีคุณนายนนไป นี่นะคะ ตอนตอนที่บุมเข้าไปอ่ะทุกคนตอนที่บุมเข้าไปคือ เราเข้าไปนี่คือไปปรึกษาได้เลยนะปรึกษาได้เลยอ่ะปรึกษาได้เลย คือของบูมเนี่ยก็คือเขาจะมีวัสดุหลายหลายเกรดนะคะ ว่าเราพอใจจะเอาเกรดไหนคือชอบมากๆค่ะที่ SB Built In นะคะ จบครบวงจรจริง ๆ ค่ะ และใครนะคะที่กำลังจะแต่งบ้านนะคะจะ built in บ้านนะคะบูมบอกเลยว่าไปที่ SB Built In นะคะ บอกเลยว่าจบจริง ๆนะคะ เพราะว่าเขาเนี่ยมีทีมงานมืออาชีพแล้วนะคะ ไม่เท่าไหร่เขามีวัสดุนะคะ ให้เราเนี่ยได้จับวัสดุจริง ๆ เลย แล้วก็ที่สำคัญและก็เป็นอะไรที่เราควรคำนึงเรื่องแรกเลยว่า จะหนีงานไหม จะหนีงานไหมจะทิ้งงานไหมได้เงินเราไปแล้วจะทิ้งงานไหมบอกเลยนะคะ ว่าปัญหานี้จะหมดไปค่ะ ถ้าได้รู้จักกับ SB Built In ค่ะทุกคนบูมมั่นใจมากบูมเชื่อมากแล้วแบบว่าได้บ้านที่ตรงปก ได้บ้านที่ตรงกำหนดเวลาที่เราต้องการนะคะ บอกเลยว่าครบจริง ๆ แบบ I love มากค่ะ SB Built In